โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งงัวข่อยดูนี่ มันดื้อมันมึนคักบ่นี่พากันมาหาขึ้น น้ำคู่สานี่พี่น้องมาหากินหญ้ากิน ต้นกล้วยกินอีหยัง มันยามพี่น้องมันยาม มันเลี้ยงงัวหน้าแล้งนี่มันลำบากอยู่เด้อพี่น้องงัวมันดื้อแม่งัวเถิกแม่ งัวเถิกกับงัวน้อย มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งดูนี่ นี่ มาเบิ่งดูนี่นี่พี่น้องนี่มาเบิ่ง ความดื้อความมึนพี่น้องเอ้ย หญ้าก็อืดอืดหญ้าหน้าแล้งอะนะ มันเห็นอีหยังหญ้าเขียวๆอยู่ใส่กะยาพี่น้อง น้อยก็มาน้ำยาย มาลูกมา ลมพี่น้องเอ้ยลมลม ลมก็แห้งพี่น้อง มาลัดงัวพี่น้องมาลัดงัวหน่อย มาลัดงัวพี่น้องมันดื้อ มาหาหมน เมื่อยไม่หยาแน่ก็ไปทั่วล่ะพี่น้อง ไปไปลูกไปไป ไป พูนไปหาแม่อยู่พุ่นพุ่น แม่อยู่ใต้พุ่นหน้าทงใต้พุ่นไปลูกไป อืมไปไป แว่ลงไปหันละไปลูกไป ไปเลยลูกไปเลยไปไป ไปลูกไปย่างย่างย่าง ไปไปลูกไปย่างเร็วๆย่างเร็ว ไปลูกไปย่างย่าง ย่างเร็วๆกว่าหันแน่ อ้อยเอียงอยู่ นี่แต่ห้อยมันมากินอยู่นี่ ไปเร็วๆลูก ไปไปไปย่าง ไปไปหาแม่มันก่อนบัดนี้ อุ้ยเมื่อยแอกแหลกพี่น้อง ชัวสิลัดสิเลาะมาหาแม่ได้ มาหอดก็ลงกินน้ำ หยังลูกไม่หยัง อืมอีแม่เมื่อยลูกอีแม่เมื่อยน้ำหาแม่บ่เห็นติอืม โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยเมื่อยนำงัว ขนาดมีงัวห้าโตนึงก็ยังเมื่อยพี่น้อง เนี่ยแม่กับลูกเนี่ยสิขายอยู่พี่น้องบักเถิกกับแม่มันใหญ่ๆนั่น สิขายออกอยู่นั่น กำลังกินน้ำอยู่หั่นแม่ลูกนั่น บามันแดงใหญ่พี่น้อง สิจ่งไว้ตั้งแต่ลูกสาวน้อยๆมัน แม่กับลูกสิขายออกอยู่ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดนอเฮ็ดแนวพี่น้องเอ้ยงัวใหญ่ ได้ลูกมาลูกก็ใหญ่โตใหญ่ ลูกสาวน้อยๆแดงๆนั่นยายว่าสิเอาไว้พี่น้องคันขายก็สิขายแม่กับลูกนี่ละ เลี้ยงยากพี่น้องเลี้ยงงัวก็ได้บ่คือเลี้ยงควายเด้พี่น้อง อันควายนี่ เอ้าลูก ลูกหมาก็มาอ้อนแม่ นำกันวื่นวื่นนำเจ้าของหมาก็ได้ แล้วก็ลงทงแตกหยาบหยาบ มานำคนหมาก็ได้ งัวนี่เลี้ยงยากพี่น้อง มันมักไปนำมัน พุ่นไหมพี่น้อง ไปนำตีนป่าตีนหยังพุ่นขึ้นอันไปนำหม้องแห้งๆไปหากินเขี้ยไม้เขี้ยไหลไป มันคือบ่คือควายเด้พี่น้อง ควายนี่มันสิไปนำหญ้าซุ่มๆแม่นบ่ ไปพ้อน้ำพ้อหยังมันก็นอนควายนี่มันสิมักเย็นมักซุ่ม แต่ว่างัวนี่ขึ้นโคกที่ลี่ที่ลี่นำทันก็ทันนำบ่ทันเจ้าก็ย่างเมื่อยอยู่หั่นล่ะพี่น้องเว้านำงัวนี่มัน มันไปไวพี่น้องงัวมันย่างไว ส่ำใดส่ำหนึ่งเฮามันสิย่างทันมันพี่น้อง มันเร็วแท้งัวนั่น เมื่อยพี่น้องเอ้ยยายเมื่อย เพื่อสิอั่นไล่ลูกมาหาแม่ได้ลูกก็ไปพ้อลูกได้เด่นพี่น้อง หามนหาหยัง ไปนำเห็นหญ้าอยู่ไสเขียวๆมันก็ไปโลดพี่น้อง คันขึ้นไปเทิงพุ่นบัดไปกวนนั่นต้นข้าวโพดอันแม่ออกแม่ซี่อยู่วัดพี่น้องเอ้ยได้ไปนำไปลัดมาตลอด เมื่อยนำ นำงัวเถิกกับงัวน้อยสองตัวแล้วพี่น้องตัวใหญ่มันบ่ปานใดดอกยายผูกไว้ ล่ามไว้ก็ก็อยู่แต่ว่าลูกมันน่ะไป กับอ้ายเพิ่นนั่นสามตัวเพิ่นนั่นพี่น้อง ไปหม้องใดเขียวๆนำไปคันได้กินแล้วยามแท้เด้พี่น้องงัวนี่ คันหม้องใดมีอั่นของปลูกของฝังคนนี่โอ้ย เนี่ยมันหวานเนาะต้นข้าวโพดอ่อนๆก็ได้ มื้อหนึ่งเพิ่น ไม่ออกเพิ่นก็ขี่ซาเล้งมาหายายอยู่หน้าว่างัวไปกินข้าวโพดเพิ่นว่าซั่นโอ้ยยายก็ขอโทษขอโพย พี่น้อง เจ้าก็ใจดีก็บ่ว่าอีหยัง มาเห็นยายอยู่เถียงกำลังร้องเพลงอยู่ อันเพิ่นก็เลยมาให้ยายลำแล้วก็ฟ้อนไม่ออกสองคนนั้น <laughs> ก็เลยกลายเป็นเรื่องดีพี่น้องเอ้ยบัดนี้เพิ่นว่าอย่าให้มันไปเด้อล่ามไว้ว่าซั่น ยายก็ว่าจ้าจ้า บัดเดี๋ยวนี้งัวน้อยข่อยอั่นสองตัวนั่นพูนพี่น้องกำลังเห็นคิมมิมคิมมิม สิไปหางัวเขาเจ้าแล้วได้บาดพี่น้อง งัวเขาเจ้านั่นเขาเจ้าปล่อยเลี้ยงไว้ในอันหัวไฟเขาเจ้าอ้อมไฟไว้หั่น แต่ว่างัวยายบัดไปแล้วเบ็ดไปหางัวเขาเจ้าแล้วพี่น้อง ยายสิได้ไปเด้สิได้ ไปนำงัวน้อยยายได้บาดนี้ มันไปหางัวเขาเจ้างัวเขาเจ้าเป็นฝูงพี่น้อง แต่ว่างัวยายนั่นสองแม่นั่นเอาเชือกล่ามไว้แล้วล่ะ แต่ว่างัวน้อยไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วสองตัว อีแดงกับอีดำน้อยนะพี่น้อง ยายสิได้นำไปได้บาดนี้ ได้นำนำไปไล่งัวน้อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยไปอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเดินทางนำงัวก่อน พี่น้องพุ่นน่ะงัวเขาเจ้า เขาเจ้าปล่อยเลี้ยงไว้ในลวดไฟเลยพี่น้อง ปล่อยไว้แล้วเขาเจ้าก็ เจ้าของเพิ่นก็จักอยู่ไสแล้วปล่อยงัวอ้อมไว้แล้ว แต่ว่างัวน้อยยายนี่ติ เห็นงัวเขาเจ้าหลายๆพี่น้อง เบิ่งพี่น้องนี่ ลวดไฟ ลวดไฟพี่น้อง แต่ว่ามันตกมันตกลงที่ดินมันตกลง หมาน้อยยายก็มาน้ำแตกวื่นวื่น แสดงว่ามีไฟอยู่พี่น้อง หมาน้อยยายมัน นั่นมันถือไฟดาดพี่น้องมีไฟอยู่ แต่ว่ามัน ไอ้ลวดไฟมันตกพี่น้องมันตกลงแจนี่เจ้าของเพิ่นบ่ฮู้เด้บ่ได้มานำเช็คเบิ่งอันหัวเจ้าของเด้หั่น อ้าว งัวยายก็มาหางัวเขาเจ้าละบัด สองโตอีแดงกับอีดำ มามาลูกมาอย่าไปเลาะอย่าไปเลาะ อย่าไปเลาะอย่าไปอั่นใกล้หัวมันมีไฟอยู่ได้ลูกเอ้ย เบิ่งงัวเขาเจ้าพี่น้อง งัวเขาเจ้าเอามาเลี้ยงที่เล็กๆน่ะเอางัวมาสองแม่พี่น้อง งัวสายบุญ งัวไทยชีวิตมา เขาเจ้ามาเลี้ยงไว้นี่ สามปีสี่ปีพี่น้อง ออกแม่แพร่ลูก ออกแม่แพร่ลูกหลายโตแล้วพี่น้องคนน่ะเป็นเป็นงัวคอกงัวฝูงล่ะ มันเห็นงัวยายมันก็ กำลังย่างมาหากันเนี่ยอีดำ อีดำน้อยยาย ลูกมันมีไฟเด้ลูกเอ้ย มันมีไฟอยู่เด้อ อืมอืม เอาเอาทักทายกันเอาจุกันอืมอืมทักทายกันอืม ระวังเด้อลูกเด้อมันมีลวดไฟอยู่มันมีไฟอยู่ บางพี่น้องว่าเขาเจ้ามีแต่ตัวอ้วนๆอีดำอีดำมุม นี่งัวตัวนี้มันคืองัวยายเล็กๆงัวยายเอามาเลี้ยง เอาเลี้ยงแรกๆเอางัวมาเลี้ยงที่แรกก็แบบนี้แหละพี่น้องนี่ ยายเลยตั้งชื่อว่าอีนิน งัวสีโพนใหญ่พี่น้องแต่ว่างัวยายมันมันเขามันสีลายกว่านี้อยู่ แต่ว่าเป็น เป็นคือกันเลยพี่น้องเอิ้นงัวกี้เนาะ อ้วนเลี้ยงง่ายพี่น้องงัวอันนี้ แพร่เร็วพร้อม มันยืนเบิ่งกันพี่น้องยืนเบิ่งงัวยายแสดงงัวยายก็ขึงใส่เขาพุ่น <laughs> แดงหน่อยเอ้ย นั่นนั่นเห็นบ่ไฟนั่นเห็นบ่ลูก อืม เพิ่นปล่อยอยู่ดิลูกปล่อยไฟอยู่ อืม งัวน้อยยายสองตัวนี่พี่น้องนี่อีแดงกับอีดำนี่ อืมงัวยายเป็นงัวพันธุ์ใหญ่ มันก็จะเป็นงัวกี้ งัวกี้แต่ว่าเลี้ยงง่ายพี่น้อง นี่ล่ะไปลูกไปขึ้นไปหาแม่ เบิ่งพี่น้องไฟมันลวดไฟมันตกเจ้าของเพิ่นบ่มาเช็คมาไล่เบิ่งเด้ นี่ เพิ่นงัวเพิ่นออกมาก็ออกได้เด้คันงัวยายเข้าไปก็เข้าได้เนาะโซนทางนี้ แต่ว่ายายอั่น สิได้หาไม้แห้งๆแล้วพี่น้องไปค้ำขึ้นอยู่ บ่แม่นหยังดอกย่านงัวเพิ่นนั่นล่ะออก งัวเพิ่นบ่ได้ล่ามเนาะงัวยายล่ามอยู่งัวใหญ่หั่น แต่ว่างัวน้อยตัวนี้เป็นงัวซื้อมาใหม่บ่มันบ่แม่นลูกงัวกี้เด้นี่ นี่สองตัวแม่แดงนี่ นี่บ่แม่นงัวกี้เด้นี่ งัวเขาเจ้าเอามาใหม่ นั่นงัวกี้นะทั้งซุมนั้นงัวกี้เด้ ลูกน้อยๆงัวกี้อ่องป่องแองแป่ง อันนี้เป็นงัวนั่นแล้วเป็นงัว สายพันธุ์ผสมแล้วนี่พี่น้อง เจ้าซื้อมาเติมมั่งนี่เนาะ ไปลูกไปไปไป ไป พากันกินเข้าไปในในเด้อไปไปสูน่ะไป ไป เขาเจ้าอ้อมลวดไฟสามธงสี่ธงพี่น้องบักกวางใหญ่ไพศาล ไปลูกไปเข้าไปกินไปในในไป เออ หนีจากกันลูกหนีจากกัน หนีจากงัวยายซะ ไปลูกไปเข้าไปไป เนี่ยงอกงอกอวยหนามาอยู่ งัวน้อยเห็นกันมันก็จะทักทายกันเนาะพี่น้อง ไปลูกไปไป งัวยายก็ได้บ่ไปไสละวนอยู่นำไฟน้ำมันจะเข้าไปหาหมู่ เด็กน้อยนี่ ย่างห่วยๆอยู่นี่แหละ ไปลูกไป เข้าไปทางในพุ่นไปเร็วๆ ไปกินเข้าไปในในพุ่น พุ่นน่ะหมายายก็แตกสวดๆมา นำเจ้าของมา เจ้าของมาเลี้ยงงัวก็แตกมานำบ่มีตัวใดอยู่เถียง เบิ่งยายสิมาอั่นหาไม้มาค้ำลวดไฟหม้องนี้ก่อน พี่น้อง ลวดไฟตกลงดินสิพี่น้องอันตราย พี่น้องเอ้ยแล้วแล้วสิได้พาหมาเมียก่อนพาหมากลับไปเถียงก่อนพี่น้อง งัวก็ล่ามไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ ยายก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดติดตามช่องยายตลอดช่องน้อยๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนี่เด้อพี่น้อง ก็บ่ได้อิหยังดอกมาเฮ็ดช่องเฮ็ดอันนี้ก็ได้ ก็อยากมามีมีหมู่มีพวกเนาะพี่น้องเนาะทางช่อง YouTube จ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายก็ให้มีความสุขความเจริญเงินทองบ่อึดใช้เด้อจ้าเด้อร่ำร่ำรวยๆทุกคนเด้อจ้า